สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาทำน้ำพริกปลาแห้งกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีปลาแห้งนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกป่นค่ะ เราก็นำกระทะมาตั้งกันเลยนะคะ พอกระทะได้ที่แล้วเราก็เทน้ำมันลงไปกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำปลาแห้งไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ พอปลาของเราได้ที่แล้วเราก็เทพริกผงของเราลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำไปเล็กน้อยนะคะ จังหวะนี้คือจามกันไม่หยุดเลยค่ะ ถ้าน้ำพริกใครแห้งเกินไปก็เพิ่มน้ำลงไปอีกน้อยนิดหน่อยนะคะ คนถือกล้องของเราก็จามไม่หยุดเลยค่ะจังหวะนี้ จากนั้นเราก็เทผงชูรสลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ต่อด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่กะปิลงไปนิดนึงค่ะ พอน้ำพริกของเราได้ที่แล้ว เราก็ตักใส่ในถ้วยของเราเลยนะคะ คือจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ